ค่ะต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะเข้าสู่งาน BeDee No one Life-Changing Digital Healthcare แถลงข่าวเปิดตัวแอปพลิเคชัน BeDee ค่ะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกค่ะได้รวบรวมด้านสุขภาพนะคะอย่างครบวงจรที่สุดยกระดับสุขภาพที่ดีทุกที่ทุกเวลานะคะจากเครือข่ายโรงพยาบาลชั้นนำที่สุดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ
วันนี้เนี่ยบริษัทตั้งใจจะมาเปิดตัวแอปพลิเคชัน BeDee นะครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยในการดูแลผู้ป่วยทุกที่ทุกเวลานะครับรวมไปถึง หากท่านเข้ามาท่องเที่ยวในเมืองไทยหรืออยู่ในเมืองไทย ก็จะสามารถรับบริการได้
ผ่านแอปพลิเคชัน สาม สอง หนึ่ง ขอแสดงความยินดีให้กับการเปิดตัวแอปพลิเคชัน BeDee Digital Healthcare เต็มรูปแบบครั้งแรกในประเทศไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ เราเชื่อว่า แอปพลิเคชันนี้อยากให้คนไทยทุกคนสุขภาพดีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้พวกเราสองคนนะครับผมก็มาร่วมงานนะครับ เปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่ของ BDMS นะฮะก็คือแอปพลิเคชัน BeDee นั่นเองใช่ไหมซึ่งแอปพลิเคชันนี้คือแบบบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีประโยชน์กับผู้รักสุขภาพทุกคนนะฮะรวมถึงคนที่อาจจะมีภาวะเจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนด้วยนะครับเพราะว่ามีบริการสำหรับการ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
teleconsultation ก็คือสามารถปรึกษาคุณหมอง่ายๆก็คือหาหมอผ่านแอปพลิเคชันได้นะฮะหรือว่าสามารถปรึกษากับเภสัชกรเพื่อให้มีการสั่งจ่ายยามาที่บ้านผ่านแอปพลิเคชันได้ครับผม
อืม ใช่แล้วค่ะก็ยังมีบริการของเรื่องของ Health Mall นะคะสำหรับใครที่อยากจะ
อืม
ซื้อสินค้าสุขภาพที่นี่ก็คือมีสินค้าสุขภาพมากมายที่เรียกว่าเอ่อทุกชิ้นที่อยู่ที่นี่เนี่ย เชื่อถือได้แล้วก็ใช่แล้วค่ะยังไงก็อย่าลืมโหลดแอป
ปลอดภัยปลอดภัย
BeDee มาใช้กันนะคะ
ครับผม
BeDee No.one Life-Changing.
BeDee Better Care Anywhere Anytime.